สวัสดีค่ะ 2 มีนาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยประกาศสิ้นสุดฤดูหนาว และเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยตอนบนช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อน และใครที่อยู่ภาคเหนือก็แถมมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เพิ่มขึ้น เหมือนเป็นพี่น้องคลานตามกันมาพร้อมกับค่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นตัวนะเจ้า เฮ้ย ร้อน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  อยู่ยากและเชียงใหม่ ทะเลก็ไม่ได้ไป ไหนๆก็อยู่ป่าอยู่เขา ขออนุญาตแอบหนีลูกหอไปหาที่เที่ยวเย็นๆดับร้อนกันสักครึ่งวันก็น่าจะดีนะคะ ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวตามมาเที่ยวไปพร้อมกันเลยนะคะ พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel ก่อนจะแอบหนีเที่ยวก็ต้องเคลียร์งานที่เรารักให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ พอดีเย็นนี้จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเช็คอินห้องพัก เพื่อความสบายใจเนี่ย นอกจากการเตรียมห้องพักให้พร้อมแล้ว ก็อย่าลืมจดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเริ่มต้นของห้องนั้นๆ และเตรียมตัวสัญญาห้องพักกับกุญแจห้องไว้รอให้พร้อมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันได้เลยค่ะ พูดถึงสถานที่เที่ยวดับร้อนยอดฮิตเบอร์ต้นๆของชาวเชียงใหม่เนี่ย ฤดูกาลนี้ก็คงหนีไม่พ้นการไปล่องแพล่องแก่ง ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปล่องแพไม้ไผ่ที่อำเภอแม่วางกันนะคะ สำหรับเส้นทางไปอำเภอแม่วางนั้นก็ไปได้2ทางนะคะ คือ 1 เส้นทางหลวง 108 เชียงใหม่ฮอด ถึง 3 แยกอำเภอสันป่าตองแล้วให้เลี้ยวขวาเข้าอำเภอแม่วาง ใช้ถนนหมายเลข 1013 ผ่านโรงพยาบาลแม่วางไปอีกประมาณ 9 กิโลเมตร ก็จะถึงร้านอาหารเรียงรายอยู่ริมน้ำ ซึ่งเราก็สามารถติดต่อล่องแพไม้ไผ่กับทางร้านได้เลยค่ะหรือ 2 ใช้เส้นทางเลียบคลองชลประทานไปทางทิศใต้ผ่านอำเภอหางดงเข้าสู่อำเภอสันป่าตอง เจอทางลอดแต่ไม่ลอดนะคะ ให้เกาะถนนเส้นบนแล้วเลี้ยวขวาเข้าอำเภอแม่วางได้เลยจ้า เราเลือกใช้เส้นทางนี้ เพราะจากที่หอไปเส้นนี้จะสะดวกกว่ารถไม่ติด สามารถขับรถทำเวลาได้เร็วกว่า ระยะทางจากหอถึงจุดร้านอาหารแม่วางเนี่ยประมาณ 37 กิโลเมตร หรือใช้เวลาเพียง 45 นาที ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ สถานที่เที่ยวยอดนิยมหนีร้อนมาพึ่งเย็นของคนเชียงใหม่ สุขใดไหนเล่าจะเท่าจกข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง พร้อมกับเอาเท้าแช่น้ำเย็นชุ่มฉ่ำไปด้วย ซุ้มอาหารไม้ไผ่ริมน้ำมีให้เลือกหลายร้านมากมาย ชอบทำเลไหนก็ปักหลักกันตามสบายเลยค่ะ หากอยากไปพิชิตกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ก็สามารถติดต่อที่ร้านอาหารได้เลยนะคะ เขาจะพาเรานั่งรถขึ้นไปตรงจุดปล่อยแพ แพหนึ่งลำนั่งได้ไม่เกิน4ท่าน เช่าเฉพาะแพลำละ300 บาท แต่หากเพิ่มคนทอแพด้วยแล้วก็ขอบวกเพิ่มอีกแค่ลำละ100 บาทเองจ้า การล่องแพที่แม่วางเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะแม่น้ำวางจะมีลักษณะเป็นโขดหิน จะมีความสนุกสนานตื่นเต้น แต่ก็ต้องอาศัยความชำนาญในการถ่อแพกันด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น และด้วยสถานการณ์โควิด จึงยังไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกันมากนัก กิจกรรมล่องแพแม่วางหากจะให้สนุกต้องมาช่วงหน้าหนาว เพราะระดับน้ำจะสูงและค่อนข้างเชี่ยว ช่วงที่เรามานี่ระดับน้ำบางช่วงตื้น บางช่วงลึก มีเชี่ยวบ้างให้พอตื่นเต้น แต่ไม่แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะน้ำจะลึกประกอบกับมีโขดหินก็จะค่อนข้างอันตรายมากหากไม่ชำนาญ ตลอดเส้นทางการล่องแพก็จะมีซุ้มขายอาหารเครื่องดื่มอยู่เป็นระยะระยะ แพบางลำก็เปิดเครื่องเสียงร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยคึกคักกันใหญ่เลยจ้า แต่กิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเราก็เป็นน้องช้างสองเชือกนี้ล่ะค่ะ ขอแวะให้อาหารน้องช้างและเก็บภาพกับน้องเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มุ่งไปต่อกันเลยจ้า เส้นทางแม่น้ำวางบางช่วงไม่คดเคี้ยว และน้ำไม่เชี่ยวมากนัก เราเลยส่งเด็กน้อยความหวังของหมู่บ้านไปฝึกทักษะถ่อแพกันหน่อย อ้าวเฮ้ย เธอทำได้ อนาคตของหอพักก็คงต้องฝากไว้กับเธอเสียแล้วสิ ตัดเปลี่ยนมาช่วงน้ำเชี่ยว เปลี่ยนให้พี่คนทอที่มีความชำนาญจะดีกว่าจ้า ทริปหนีร้อนมาแอวล่องแพแม่วางในครั้งนี้ นอกจากจะตื่นเต้นและช่วยดับร้อนได้แล้ว ยังเปิดประสบการณ์ทักษะการถ่อแพให้เด็กน้อย และที่สำคัญยังได้เห็นความคึกคักของสภาพเศรษฐกิจหลังโควิดที่เริ่มฟื้นตัว โควิดจะยังไม่หายไป แต่เราก็ต้องปรับตัวให้อยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับภารกิจหน้าในทำไปสไตล์ฉัน สวัสดีค่ะ